โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ในเพจของช่อง YouTube ของเรานะครับ ก็ จะมากันที่วัดร้างนะครับ ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ ชื่อว่าวัดนิโครธนะครับ หรือว่าศาลเจ้าพ่อเทพนะครับ ในบริเวณนี้ก็จะอยู่ในท่ามกลางชุมชนนะครับ วัดนิโครธนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในกันครับ ก็บริเวณข้างหน้าก็จะเป็นต้นไม้นะครับ ขึ้นแบบ สูงใหญ่มากนะครับ แล้วก็จะมีป้ายบอกว่าเป็นวัดนิโครธนะครับ แล้วก็เป็นโบราณสถานวัดนิโครธ ทางด้านนี้ป้ายจะบอกว่าเป็นศาลเจ้าพ่อเทพนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูใน ตัววัดข้างในครับ ก็จะอยู่ใน ชุมชนนะครับ อันนี้อยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ ผมวัดนิโครธ ก็จะเป็นในลักษณะที่เป็นศาลหลวงพ่อเทพนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูนะครับ ก็จะมี พระพุทธรูปนะครับ ซึ่ง ประดิษฐานอยู่ข้างๆด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดู ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณที่เป็นศาลเจ้าพ่อเทพวัดนิโครธนะครับ ก็จะ มีต้นไม้ขึ้นสูงใหญ่เมื่อกี้ผมอยู่ตรงถนนตรงนี้แล้วก็เดินเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูแล้วก็ดูประวัติของวัดนิโครธแล้วกันนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราลองเข้าไปดู ก็จะมีป้ายบอกประวัตินะครับ โอเคครับ ป้ายก็ อาจจะลางนี่นะครับ เขาบอกว่าวัดนิโครธนะครับ เป็น วัดเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ ไม่ปรากฏประวัติการก่อสร้างนะครับ แต่จากร่องรอยแนวฐานปราสาท3หลังนะครับ ที่เป็นศิลาแลงนะครับ และโบราณวัตถุต่างๆเนี่ยที่ทำด้วยศิลาเนี่ยสันนิษฐานว่าคงจะเป็นศาสนสถานนะครับ เป็นศาสนสถานนะครับ ในสมัยลพบุรีนะครับสำหรับศาลเจ้าพ่อเทพเนี่ยสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2477 นะครับ โดยใช้ศิลาแลงนะครับ ก่อเป็นอาคารเล็กๆ สันนิษฐานว่าเป็นองค์เจ้าพ่อเทพนั้นนะครับ น่าจะเป็นเทวรูปประกอบเทวสถานของปราสาท เก่าองค์ใดองค์หนึ่งนะครับ เมื่อปราสาทเก่าชำรุดพังทลายลง จึงย้ายมาสร้างใหม่ กรมศิลปากรนะครับ ประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2479 นะครับ เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูนะครับ ก็ จะอยู่ในซุ้มของศิลาแลงนะครับ ซึ่งจริงๆศิลาแลงเนี่ยก็ พบมากที่ลพบุรีนะครับ เพราะว่าเป็นแบบ คล้ายๆกับพระปรางสามยอดแบบนี้ครับ ก็จะเป็นซุ้มนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดู ก็จะเป็นซุ้มนะครับ ซึ่ง โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินนะครับ ก่อเป็น คล้ายๆจั่วครับ แล้วก็ จะมีพระพุทธรูปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเข้าไปดูแล้วกัน โอเค ขออนุญาตนะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ พระพุทธรูปนะครับ องค์นี้นะครับแล้วก็ข้างในในซุ้มของศิลาแลงเนี่ยก็จะมีพระพุทธรูปยืนนะครับอีกองค์หนึ่งเนาะแล้วก็ ทางด้านนี้ก็จะมีไม่แน่ใจว่าเป็นท้าวเทพท้าวเวสสุวรรณหรือเปล่านะครับส่วนในซุ้มก็มีลักษณะที่ดูขลังแล้วก็เก่ามากนะครับเป็นศิลาแลงนะครับเพราะว่าในสมัยลพบุรีเนี่ย พบศิลาแลงได้ในแถวพระปรางสามยอดหรือตรงส่วนของศาลพระกาฬข้างหลังก็จะเป็นศาลสูงจะเป็นศิลาแลงต่อขึ้นไปเหมือนกันครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับก็จะเป็นพระพุทธรูปอันนี้พระพุทธรูปข้างหน้าก็จะเป็นพระพุทธรูปนั่งนะครับ ส่วน ซุ้มข้างในก็จะมีพระพุทธรูปยืนนะครับแล้วก็จะมี บริวารนะครับซึ่งอยู่ล้อมรอบนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์นะครับแล้วก็ ดูขลังแล้วก็ดูศักดิ์สิทธิ์แล้วก็แปลกด้วยนะครับเพราะว่าอยู่ในซุ้มที่เป็นศิลาแลงอะครับทุกคน เดี๋ยวผมพาเดินไปข้างหลังแล้วกัน ก็จะเป็นซุ้มที่ ปิดอย่างเงี้ยครับ เป็นซุ้มแต่ว่าข้างหลัง ไม่น่าจะโปร่งน่าจะเป็นทึบนะครับลักษณะตรงนี้ก็จะเป็นศิลาแลงนะครับต่อชั้น ขึ้นไปนะครับภายใต้หลังคาที่ น่าจะสร้างขึ้นมาครอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวศิลาแลงแล้วก็ มีความคลาสสิกแล้วก็ไม่เคยเห็นศิลปะแบบนี้นะครับก็ดู สงบแล้วก็คลาสสิกนะครับดู นี่นะครับทุกคน วัดนิโครธนะครับหลวงพ่อเทพนะครับที่จังหวัดลพบุรีนะครับก็เป็นวัดร้างอีกแห่งหนึ่งนะครับซึ่ง อยู่ทางเส้นหลังนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมพาเดินข้างหลังอีกทีแล้วกันว่าเป็นลักษณะยังไงนะครับเดี๋ยวเราลอง ไปดูทางด้านหลังนะครับ <coughs> ก็จะมีผ้าสามสีมีผ้าทองนะครับซึ่ง มัดไว้กับต้นไม้นะครับ อันนี้เป็นส่วนหลังนะครับผมตอนนี้กำลังเดินมาส่วนหลัง ส่วนหลังก็จะเป็น ในแนวโครง ที่เป็นศิลาแลงที่เป็นคล้ายๆกับจั่วผุดขึ้นมาครับข้างหลังก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ข้างหลังจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็แข็งแรงทนทานมากเลยส่วนข้างหลังต้นไม้ก็ สูงมากครับ <laughs> ข้างหลังต้นไม้สูงมากแล้วก็จะมี ซากปรักของศาลพระภูมิก็เอามาวางไว้ที่ในส่วนของข้างหลังนะครับคือต้นไม้ก็คือน่าจะอายุเยอะอายุมากเพราะว่า ดูแบบ สูงใหญ่แล้วก็กิ่งก้านสาขาก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของบริเวณ ศาลหลวงพ่อเทพนะครับ วัดนิโครธนะครับ ซึ่งเป็นวัดร้างนะครับ และส่วน รอบๆก็จะถูกรายล้อมด้วยชุมชนนะครับ ก็คือตอนเข้ามาเนี่ยก็คือมีความสะอาดมากครับ ก็คือชุมชนน่าจะดูแลในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็บริเวณข้างๆของวัด นิโครธนะครับ ก็คืออยู่ในบริเวณเดียวกันเนี่ยก็จะมี พระสังกัจจายนะครับ ก็ ใบหน้าท่านยิ้มอิ่มเอิบมากนะครับ ต้นโพนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพา ไปดูในส่วนนี้นะครับ ตรงนี้เป็นศาลาอเนกประสงค์นะครับ น่าจะไว้ทำ กิจวัตรหรือว่า กิจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ในส่วนนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ มีพระพุทธชินราชนะครับ พระพุทธรูปนาคปลก แล้วก็มี พระพุทธรูปปางอุ้มบาทนะครับ แล้วก็จะมีพระพุทธรูป ไม่แน่ใจข้างหลังนะครับ เป็น พระพุทธรูปหรืออาจจะเป็นเทวรูปไม่แน่ใจ แต่ว่าจะอยู่ใน ผมเห็นในวังนารายณ์อ่ะ น่าจะเป็น คล้ายๆกับพระพุทธรูปที่เป็นแบบเทวดาแบบนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ พวกศิลปะทวารวดีหรืออาจจะเป็นขอมนะครับ เพราะว่า ทรงนาคปลกก็จะเป็นในลักษณะที่เป็นศิลปะแบบทวารวดีลพบุรีนะครับ ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับสำหรับวัดร้างตรงนี้นะครับ วัดนิโครธนะครับ ดูแล้วรู้สึก ถึงความเก่าความขลังแล้วก็ความคลาสสิกของตัว ในวัดร้างในส่วนของวัดนิโครธนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาลพบุรีก็ แวะเข้ามาไหว้สักการะ หลวงพ่อเทพได้นะครับ ที่บริเวณจุดนี้เลยครับทุกคน นะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามนะครับ แล้วก็ฝากเป็น กำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็คือ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็ หรือคอมเมนต์อะไรอย่างนี้ เป็นแบบกำลังใจให้กันในการทำต่อไปครับ คือผมก็ทำมาเยอะมากอะแต่ว่าเพิ่งเอามาลง YouTube ครั้งแรกก็มียอดคนดูประมาณ 1,000 คนก็คือดีใจนะครับ ก็ จะทำต่อไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามอย่าลืมกด ติดตามกดกระดิ่ง หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ